นี่นะครับผม สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโฟคุสึนะครับ วันนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผมบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ก็วันนี้ผมเลี้ยงไม่กี่ตัวนะ แต่ว่าเย็นนี้ผมจะไปซื้อมาอีกนะครับผม นี่เป็นแบบ อยู่บ้านนะครับผมบ้านหลังที่สองของผมที่สร้าง ไว้เยอะเลย ไม่ใช่บ้านนะครับ เป็นรีสอร์ทเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าไม่น่าใช่โรงแรมหรอก แค่ เก้าห้องเฉยๆครับ นี่ครับ นี่ครับแค่ เวลาสมมติอย่างนี้ใช่ไหมนี่เดินสะพานตรงนี้ แล้วก็ได้ถ่ายรูปชิวๆเนี่ยเห็นไหมวิ่งไปอีกละ เห็นไหม ไปละไปละวิ่งเร็วไหมครับ ว่ายเร็วไหมครับนี่นี่เห็นไหม เร็วมากเลยเนาะครับ นี่เอาขาหย่อนไปได้นะครับ <sighs> วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผม วันหยุด หยุดไม่ได้ไปโรงเรียนก็แบบ ก็เศร้าแหละ นี่ครับ นี่เป็นวิดีโอสั้นนะครับผม ตอนนี้ก็เกินหนึ่งนาทีแล้วก็ไม่น่าใช่ YouTube Short เพราะว่า YouTube Short เขาต้องแบบว่าไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับผม อันนี้เกินแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม มุ่งสู่พันซับนะครับผม โอเค ไปกันเลยนะครับผม